สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนั่นเองค่ะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็นไวส์เวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่มันกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวกรกฎเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ และเป็นไพ่ คิงถือดาบค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีชาวราศี เอ่อ ธนูลัคนาธนูที่ขึ้นมาโดดเด่น มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ อยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจ จะเลือกไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือจะเลือก ซ้ายหรือจะเลือกขวา เออ นะคะ บางคนมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา หรือบางคนมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วทำให้ตัวคุณต้องตัดสินใจ ว่าจะให้โอกาสไหม หรือจะ เดินหน้าต่อ นะคะ สำหรับชาวกรกฎ อืม นะ เอ่อ หรือบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ อืม ซึ่งมันมีผล กับ ความรัก อืม บางคนจะต้องเขาเรียกว่า มีอิทธิพลของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของการงาน การโยกย้ายที่อยู่ โยกย้ายที่ทำงาน อ่า นะคะ ไปต่างประเทศ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ อยู่ไกลกันนะคะ จะต้องโยกย้าย ทำให้ตัวคุณเกิดความ เขาเรียกว่า เกิดความกังวล อืม ว่าเราจะเลือกที่จะไกลคู่ หรือจะเลือกที่จะเติบโตในเส้นทางของการงาน นะคะ ก็มองว่า เป็นช่วงเวลาที่จะต้องคิด อย่างถี่ถ้วน โดยใช้เหตุผล มาเขาเรียกว่าชั่งใจอ่ะ อืม นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ ไพ่เดอะสตาร์นะคะ และเป็นไพ่ไฮโลแฟนต์ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมิถุน ราศี กุม ราศีพฤษภลัคนาพฤษภ นะคะ มีธาตุน้ำ มีธาตุไฟ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ พลังงานบรรยากาศ energy โดยรวมนะ ในเรื่องราวของความรักในช่วงเดือนมิถุนายนของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ คือถ้าหากว่า มีการสื่อสารกันดีๆอ่ะ อืม ไม่รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะ balance คุณสามารถที่จะ เอ่อ จัดการทั้งในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณหมายถึงหน้าที่การงานความรับผิดชอบ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณกับในเรื่องราวของความรักให้มัน balance กันได้ ให้เข้าอกเข้าใจกันได้นะคะ ดังนั้นไพ่บอกว่าให้ให้ใช้เหตุและผลในการพูดคุยทำความเข้าใจ อืม มันจะช่วยให้ตัวคุณเนี่ย เขาเรียกว่า หาทางออก นะคะ แล้วก็เดินไปในเส้นทางที่มันถูกต้องได้นะสำหรับชาวกรกฎ อืม บางคนเลือกหรือหรือบางคนถ้าหากว่าจัดการไม่ได้จริงๆอ่ะ มันรู้สึกว่าตัวคุณจะ จะจัดการเท่าที่ทำได้อ่ะ หมายถึงอะไรก็แล้วแต่ที่มันดีต่อตัวคุณน่ะ คุณจะเลือก แล้วอะไรที่ไม่โอเค อะไรที่มันเกินความสามารถของเรา อะไรที่มันเกินความควบคุมของเราไป มันรู้สึกว่าตัวคุณจะเทตรงนั้น นะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวกรกฎก่อน ชาวกรกฎคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคิดถึงคะ คุณคิดรู้สึกอย่างไรกับเขา ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่เก้าดาบ และเป็นไพ่ ห้าถ้วย ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎไม่สัมผัสได้ถึงพลังงานของความผิดหวัง ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ความเหนื่อย ความหนักอกหนักใจ อืม นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังในตัวเขา เขานิ่งเกินไป เขาเฉยเกินไป เขา คุณคิดว่าเขาผลักภาระความรับผิดชอบ ผลักภาระในการตัดสินใจ ให้กับคุณ เออ ถึงแม้ว่าคุณจะขอความคิดเห็นหรืออะไรจากเขาขนาดไหน เขา นิ่ง นะคะ เขาจะ เขาอาจจะพูดว่าแล้วแต่คุณเลย อืม แบบนี้ก็ได้ มันยิ่งทำให้ตัวคุณ เครียด ยิ่งทำให้ตัวคุณหนักอกหนักใจ ยิ่งทำให้ตัวคุณกังวลมากไปกว่าเดิมอีก เพราะว่าคุณคิดว่าเขาควรจะ เป็นทีมเวิร์กทีมเดียวกันกับคุณมากกว่านี้อ่ะ อืม นะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคิดถึงค่ะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่ Tower นะคะ The Lover ค่ะ และเป็นไพ่ Empress ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ มีชาววันศุกร์นะ อืม มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ถามว่าเขาคิดเขารู้สึกอย่างไร เอาจริงๆแล้วอ่ะ เขาให้คุณเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นะ อืม อย่างที่บอกค่ะ สิ่งที่คุณคิดว่า เขาผลักภาระ เขาผลักอะไรมาให้คุณน่ะ ตัวเขาคิดแบบนั้นจริงๆ ตัวเขาคิดว่าคุณตัดสินใจได้ดีกว่าเขาแน่ๆ เขาไว้ใจคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์เขายอมรับ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะไม่เลือกเขา เขาก็ยอมรับ อืม แต่สำหรับตัวคุณแล้วอ่ะ สำหรับตัวเขาแล้วนะคะ คุณคือทางเลือกที่ดีที่สุด คุณคือ ที่สุดในชีวิตเขาอะ อืม เป็นคนที่ใช่ วางไว้บนหิ้ง อะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นคนที่ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์และใฝ่ฝันมานาน แต่ถ้าหากว่าตัวคุณเลือกที่จะ ไม่เลือกเขา แล้วไปเลือกสิ่งที่สำคัญกว่า อาจจะเป็นในเรื่องงาน เรื่องภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ เรื่องอนาคตของคุณก็ตามอ่ะ เขายินดี นะคะ อืม ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ เดทนะคะ ได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยค่ะ สามดาบ และเป็นไพ่เดอะฟูล ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีใครคนใดคนหนึ่งเลือก ที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป หรือโฮความสัมพันธ์นี้ไว้ อ่า ประมาณว่าถ้าเลือกไม่ได้ อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เลือกหรือ อาจจะไม่เลือก อืม เพราะว่า ถ้าจะเลือกที่จะ ต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญทั้งคู่ มันเป็นการทำร้ายจิตใจตัวเองมากจนเกินไป ดังนั้นจะปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า สิ่งไหน คู่ควรและเหมาะสมที่จะอยู่ในชีวิต ถ้าหากว่ามันใช่มันจะอยู่ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ สาม ไม้เท้า เก้า ดาบอ่ะขอโทษค่ะ เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ สามไม้เท้า เก้าไม้เท้า เด็กถือเหรียญ และเป็นไพ่สี่ ดาบ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎไพ่ทาโร่แนะนำว่านะคะ ให้เลือกสิ่งที่มันแน่นอน ให้เลือกทำในสิ่งที่เราจะไม่ หันกลับมาในอนาคตแล้วจะต้องเสียใจหรือผิดหวัง อืม เลือกในสิ่งที่แน่นอน เลือกในสิ่งที่ควบคุมได้ เท่านั้น มันอาจจะ ถูกใจหรือไม่ถูกใจ คุณก็ตาม แต่ไพ่อยากให้คุณเลือก เพราะว่าสุดท้ายแล้ว คุณจะไม่เสียใจ นะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย แม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ